ต้อนรับเข้าสู่นะครับเกมที่ 2 ของพี่เมฆของเรานะฮะเกมนี้ครับทายอาหารนะครับ ประจำจังหวัดให้ถูกว่าอยู่จังหวัดอะไรให้ได้เยอะที่สุด พร้อมแล้ว เริ่มครับมา
น้ำพริกหนุ่มเหรอ
น้ำพริกหนุ่มครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ถูกต้องครับ ลาบมกลาบหมูหมูคั่ว
อีสาน
เชียงเชียงใหม่
อีสานน่านไม่ใช่ครับ ขนมจีนน้ำย้อยครับ
อ่า ใต้
จังหวัดจังหวัด
ลำปาง
จังหวัดเหรอ
เออ
ลำปาง
ลำปางลำปาง
แพร่ครับเร็ว
ที่
อ่
เหรอ
น้ำย้อย
า
อันนี้ให้ข้ามไปเลยลำปางโอเคต่อเลย
อ่าลำปาง
หมี่พันครับ
อ่า อะไรวะ
สกล
สกลนะสกล
อะไรอีกตำเมี่ยงนาคู
อ่อ่า
สุโขทัย
เรียกคนแรกไง
อะไรวะแพร่แพร่
กาฬสินธุ์ครับ หมกเจาะ
หมกเจาะเหรอเลยเลย
หมกเจาะ
สุโขทัยสุโขทัย
เลย
นครพนมนะครับมีโคราช
ก็โคราชเนี่ย
โคราชโคราช
ถูกต้องครับยำกุ้งจอบ
อ่า
โคราช
จอมอ่าโคราชโคราช
บริรัมย์ครับ ลาบปูนาครับผม
มีทุกจังหวัดเลยเนี่ยเคยกินอยู่
อ่าอุตรดิตถ์
ร้อยเอ็ด
มหาสารคามข้าวปุ้นน้ำงัวครับผม
โอ้ยยากจังวะ
ใช่
อ่ากลางไอ้กรุงเทพกรุงเทพ
สุโขทัย
ยะโสครับไม่ใช่ครับข้าวจี่ข้าวจี่
อ่าเข้าจี
ข้าวจี่ อีสานทั้งจังหวัดกินทั้งจังหวัดอะ
เลยเลย
เลยร้อยเอ็ดดำโอ้โหหมดเวลาครับผมไม่ทันครับ
กินทุกจังหวัดอ่ะกินทุกจังหวัดอ่ะ
ยากจังวะเหี้ย
เกมนี้เกือบไปสามคะแนนครับ
และเมนูอย่างอังแก๊บบอกอ่านยากมากเลยฮะ เมนูนี้เป็นของจังหวัดอะไรฮะ พอรู้ไหมครับ รู้แล้วคอมเมนต์เลยในสองหนึ่งเฉลยครับ สุรินทร์นั่นเองครับ。